ชีวิตที่สงบสุขของทันจิโร่ต้องเปลี่ยนไป เมื่อมีอสูรบุกเข้ามาสังหารครอบครัวของเขาในระหว่างที่เขาลงไปขายฟืนที่หมู่บ้านด้านล่าง ส่วนเนซึโกะผู้เป็นน้องที่รอดชีวิตมาได้ก็กลับกลายเป็นอสูร แต่เธอแตกต่างจากอสูรทั่วไปตรงที่มีความคิดและจิตใจเป็นของตัวเองที่อยากจะปกป้องทันจิโร่ เมื่อนักล่าอสูรอย่างโทมิโอกะกิยูเห็นจึงฝากฝังคนรู้จักให้ฝึกสอนเด็กหนุ่มเพื่อให้กลายเป็นนักล่าอสูร เขาจึงตั้งเป้าหมายว่าจะต้องผ่านบททดสอบและทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์ให้ได้ ถือเป็นมังงะมาแรงแห่งปีที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะ มังงะเรื่องนี้มาในธีมแฟนตาซีอย่างโจรสลัด โดยดำเนินเรื่องผ่านตัวละครหลักอย่างมังกี้ ดีลูฟี่ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเหมือนกับโก ดีโรเจอร์เขากินผลโกมุโกมุเข้าไปจนทำให้ร่างกายกลายเป็นยาง อีกทั้งยังไม่สามารถว่ายน้ำได้จึงเริ่มต้นออกผจญภัยพร้อมหมวกฟางคู่ใจที่ได้รับมอบมาจากแชงคูสโจรสลัดผมแดงที่เขานับถือ และเดินทางมุ่งหน้าสู่แกรนไลน์อันเป็นสถานที่ปลายทางของสมบัติที่โรเจอร์เก็บซ่อนอยู่ ซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็ได้พบเจอกับเพื่อนพ้องที่ดีและเรื่องราวมากมาย ทำให้การมุ่งหน้าสู่เป้าหมายเต็มไปด้วยเสน่ห์น่าติดตามค่ะ มังงะแนวแอคชั่นแฟนตาซีเรื่องนี้กล่าวถึงอิตาโดริ ยูจิผู้มีสมรรถภาพร่างกายสูงมากแต่กลับไปเข้าชมรมศาสตร์เร้นลับแทนชมรมกีฬา และแล้วชีวิตอันสงบสุขของเขาก็เปลี่ยนไป เมื่อรุ่นพี่ในชมรมตัดสินใจคลายผนึกของวัตถุต้องสาปแต่ไม่อาจควบคุมมันได้ สุดท้ายยูจิจึงตัดสินใจกลืนวัตถุต้องสาปอันทรงพลังนั้นลงไปเพื่อปกป้องรุ่นพี่ ทำให้เขากลายเป็นภาชนะของเทพอสูร ซึ่งสิ่งที่เขากลืนลงไปแท้จริงคือนิ้วของเรียวเมงสุคุนะเทพอสูรผู้มีพลังมหาศาลและได้สะกดพลังไว้ในนิ้วทั้ง ยี่สิบ ยูจิจึงต้องรับภารกิจออกเดินทางเพื่อตามหานิ้วของเทพอสูรให้ครบพร้อมกับต่อสู้กับบรรดาภูตผีร้ายไปด้วย เมื่อสุดยอด spy อันดับหนึ่งแห่งเวสทาเนียอย่างสนธยาได้รับภารกิจลับต้องบุกเข้าใกล้เดสมอนด์เพื่อปกป้องสันติสุขของประเทศ เขาจึงต้องสร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมาเพื่อบรรลุภารกิจนั้นโดยรับเด็กจากสถานสงเคราะห์อย่างอาเนียเป็นลูกเพื่อส่งเธอเข้าไปยังโรงเรียนอีเดน และได้ตกลงให้ยอไบอาสาวสวยข้าราชการมาเป็นภรรยา แต่ความจริงแล้วอาเนียเป็นเด็กทดลองที่มีพลังจิตอ่านใจคนได้ เธอจึงรู้ว่าพ่อของเธอที่ฉากหน้าเป็นจิตแพทย์ ความจริงแล้วคือ spy ฝีมือดี อีกทั้งแม่ของเธอยังเป็นนักฆ่าชั้นยอดของวงการอีกด้วย และครอบครัวปลอมๆที่ต่างคนต่างมีความลับนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามเลยค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นๆกับชื่อมอริอาร์ตี้กันไม่มากก็น้อยหากเคยอ่านนวนิยายเรื่องเชอร์ล็อกโฮมและเรื่องนี้ก็ถูกดัดแปลงเค้าโครงมานั่นเองค่ะโดยมีตัวละครหลักคือวิลเลียมเจมส์มอริอาร์ตี้ซึ่งมีฉากหน้าเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแต่ฉากหลังของเขาคือเจ้าแห่งอาชญากรรมที่มีความตั้งใจอันแรงกล้าที่จะล้มล้างระบบชนชั้นอันเน่าเฟะที่มีขุนนางครองอำนาจอยู่โดยเขาพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาด้านการก่ออาชญากรรมให้กับชนชั้นล่างที่อยากจะเอาคืนขุนนางที่กดขี่ข่มเหงและนั่นเป็นเหตุที่ทำให้เขากลายมาเป็นคู่ปรับกับเชอร์ล็อกโฮมยอดนักสืบแห่งเกาะอังกฤษนั่นเอง สำหรับใครที่กำลังมองหามังงะที่สนุกครบรสมีทุกแนวตั้งแต่ย้อนยุคแฟนตาซีแอคชั่นดราม่าและตลกเราขอแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ โดยเป็นเรื่องราวที่มีฉากหลังอยู่ในยุคเอโดะที่ถูกมนุษย์ต่างดาวหรือที่ถูกเรียกว่าชาวสวรรค์รุกรานและยึดครองพร้อมทั้งยังสั่งปลดดาวของซามูไรทำให้เหล่าซามูไรถูกจำกัดอำนาจและเสื่อมถอยลงไปตัวเอกของเรื่องคือซากาตะกินโทกิหรือที่รู้จักกันในนามคุณกินแห่งร้านรับจ้างสารพัดซึ่งรับงานทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนับเป็นเรื่องที่ทั้งชวนให้หัวเราะขำท้องแข็งร้องไห้น้ำตาคลอและอบอุ่นหัวใจในทุกๆตอนเลยค่ะ หากใครที่อยากหาเรื่องเบาๆไม่หนักสมองอ่านเรื่องนี้นับว่าตอบโจทย์ค่ะ เรื่องราวของนักเขียนพู่กันอนาคตไกลฮันดะเซชูที่เผลอไปต่อยหน้าผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์แสดงงานเขียนพู่กันเนื่องจากถูกวิจารณ์ผลงานแบบเสียเสียหายหาย ด้วยความที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ทำให้เขาถูกส่งไปอยู่ที่เกาะห่างไกลแห่งหนึ่งซึ่งที่นั่นเขาได้พบกับโคโตอิชินารุเด็กน้อยชาวเกาะที่มีนิสัยแก่นแก้วไร้เดียงสา พร้อมกันนั้นก็ยังได้รู้จักชาวเกาะคนอื่นๆที่ได้เปิดประสบการณ์และทำให้เขาเข้าใจความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น มังงะกีฬาวอลเลย์บอลเรื่องนี้กล่าวถึงฮินาตะโชโยที่เริ่มต้นเล่นวอลเลย์บอลเพราะได้รับแรงบันดาลใจจากสมอลไจแอนท์นักกีฬาที่ตัวเล็กเหมือนเขาแต่กลับเจิดจรัสอย่างแข็งแกร่งอยู่ในสนามแข่งเขาจึงเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและเข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายคาราซึโนะเพื่อเข้าชมรมกีฬาแต่เขาก็พบว่าคังยายามะโทบิโอะนักกีฬาอัจฉริยะเจ้าของฉายาราชาแห่งสนามก็อยู่ที่ชมรมด้วยฮินาตะจะทำเช่นไรเมื่อคู่แข่งที่เขาตั้งเป้าว่าจะเอาชนะให้ได้ดันกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมมาติดตามเรื่องราวมิตรภาพของพวกเขากันได้เลยค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อเรื่องสโนไวท์กันมาไม่น้อยแต่สำหรับเรื่องนี้นั้นไม่ได้เป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงกระจกวิเศษแอปเปิลอาบยาพิษหรือคนแคระทั้งเจ็ดแต่เป็นเรื่องของหญิงสาวชาวบ้านผู้มีผมสีแดงแปลกตาจนเป็นที่ต้องตาต้องใจของเจ้าชายของอาณาจักรทันบารุนทว่าเธอไม่ได้ต้องการที่จะเป็นสนมของเขาจึงพยายามหลบหนีออกจากอาณาจักรและได้บังเอิญไปพบกับเซนระหว่างทางโดยที่ไม่รู้ว่าเขาคือเจ้าชายลำดับสองของอาณาจักรคลาริเนสเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เน้นด้านความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป พร้อมๆกับเรื่องราวที่ชวนให้อบอุ่นหัวใจของทุกๆตัวละครค่ะ นัตสึเมะทาคาชิเด็กหนุ่มกำพร้าที่มองเห็นภูตผีปีศาจมาตั้งแต่เด็กทำให้ถูกมองว่าเป็นเด็กประหลาด จนกระทั่งได้พบกับอาจารย์เหมียวหรือเนียนโกะเซนเซ่ซึ่งเป็นปีศาจที่มีพลังอำนาจอำนาจสูงเจ้าตัวพยายามจะช่วงชิงบันทึกสหายที่นัตสึเมะคิดมาตลอดว่านั่นคือของดูต่างหน้าที่คุณย่าทิ้งเอาไว้ให้ แต่ในความเป็นจริงแล้วบันทึกสหายเป็นสมุดที่รวบรวมรายชื่อปีศาจที่เคยพ่ายแพ้นัตสึเมะเรโกะหรือคุณย่าของเขานั่นเองหากเป็นเจ้าของสมุดบันทึกเล่มนี้ก็จะสามารถเรียกใช้ปีศาจทุกตนที่มีรายชื่ออยู่ได้ อย่างไรก็ตามนัตสึเมะไม่คิดจะใช้มันแต่กลับพยายามที่จะคืนชื่อเพื่อปลดปล่อยอิสรภาพให้กับปีศาจเหล่านั้น เรื่องนี้ถือเป็นมังงะเกี่ยวกับนักสืบที่ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยกล่าวถึงคุโดชินอิจิหนุ่มน้อยวัยมัธยมปลายที่ถูกเรียกว่ายอดนักสืบแห่งยุคเฮเซ่ แต่แล้วในวันที่เขาไปเที่ยวกับเพื่อนสมัยเด็กอย่างริรันและบังเอิญไปพบกับการเจรจาลับของกลุ่มชายชุดดำ จนถูกคนเหล่านั้นทำร้ายและกรอกยาพิษเพื่อฆ่าชีวิตของชินอิจิ แต่พิษนั้นกลับทำให้เขามีร่างกายที่เป็นเด็กอายุเจ็ดขวบแทนเขาจึงต้องไปขอความร่วมมือจากด็อกเตอร์อากาสะเพื่อหาหนทางแก้พิษและส่งตัวเขาไปอยู่กับสำนักงานนักสืบที่คุณพ่อของโมริรันเป็นเจ้าของ ถือเป็นหนึ่งในมังงะยอดฮิตตลอดกาลทั้งในไทยและญี่ปุ่นเลยค่ะ มังงะแนวดนตรีน้ำดีที่ชวนให้อบอุ่นหัวใจโดยเป็นเรื่องราวของชมรมโคโตะที่ใกล้จะถูกยุบเนื่องจากเหลือสมาชิกเพียงคนเดียวทำให้คุราตะทาเคโซต้องหาสมาชิกมาเพิ่มให้ได้ไม่นานก็ได้สมาชิกที่มีมาดนักเลงอย่างคุโดจิกะมาเข้าร่วม แต่ด้วยความที่ภาพลักษณ์ของเขาไม่ค่อยดีจึงถูกมองว่าเข้ามาก่อกวนมากกว่าจะตั้งใจมาเล่นจริงๆแต่จิกะก็ได้แสดงความมุ่งมั่นว่าเขาตั้งใจจะเข้าชมรมนี้เพราะคุณปู่ของเขาเป็นนักทำโคโตะและเป็นผู้ก่อตั้งชมรมนี้จากนั้นทางชมรมก็มีสมาชิกใหม่เข้ามาเรื่อยๆซึ่งแต่ละคนก็มีปูมหลังที่แตกต่างกัน แต่ในท้ายที่สุดทุกคนก็หมายมั่นที่จะไปคว้าชัยชนะการแข่งขันโคโตะระดับประเทศ นับเป็นมังงะอีกหนึ่งเรื่องที่มีเสน่ห์ในการถ่ายทอดเรื่องราวให้แก่ผู้อ่านอย่างมาก โดยจะเป็นเรื่องของเด็กที่ถูกรับเลี้ยงในบ้านเด็กกำพร้าเกรซยูเฮาซึ่งทุกคนจะอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ถึงแค่อายุ สิบสอง ปีเท่านั้นและแล้ววันหนึ่งสามคนที่ฉลาดที่สุดก็ได้ไปค้นพบความลับโดยบังเอิญ ว่าแท้จริงแล้วสถานที่แห่งนี้นั้นคือฟาร์มเพาะพันธุ์มนุษย์เด็กที่มีอายุครบ สิบสอง ปีจะถูกส่งให้ไปเป็นอาหารของเหล่าปีศาจ อีกทั้งแม่บุญธรรมที่คอยดูแลพวกเขามาตลอดยังเป็นสมุนของปีศาจอีกด้วย พวกเขาจึงเริ่มวางแผนเพื่อจะพาทุกคนหนีออกไปจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ ในโลกที่เต็มไปด้วยปีศาจและสัตว์อสูร มนุษยชาติจึงจำเป็นต้องสร้างกิลด์เพื่อรวบรวมนักผจญมาต่อกรกับอสูรเหล่านั้น แต่อสูรน้อยอย่างกอบลินมักจะถูกมองข้ามเสมอ พวกมันมักจะวางแผนชั่วร้ายปล้นฆ่าชาวบ้านและลักพาตัวหญิงสาวไปเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ มีเพียงกอบลินสเลเยอร์เท่านั้นที่มองเห็นความชั่วร้ายของพวกอสูรน้อย เขาจึงตั้งหน้าตั้งตาปราบแต่กอบลินจนขึ้นเป็นระดับสูงของกิลด์นักผจญภัย และแล้ววันหนึ่งเขาที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยอดฝีมือและทำภารกิจคนเดียวตลอดก็ได้พบกับความเปลี่ยนแปลง เมื่อมีสหายต่างเผ่าพันธุ์มาเข้าร่วมปาร์ตี้ มาร่วมติดตามการผจญภัยของพวกเขาได้เลยค่ะ เมื่อสมาพันธ์ฟุตบอลญี่ปุ่นอยากจะปั้นทีมฟุตบอลให้แข็งแกร่งภายหลังจากทีมชาติตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลโลกจึงได้ก่อตั้งโครงการบลูล็อกเพื่อรวบรวมเด็กมัธยมปลายตำแหน่งกองหน้าอีโก้สูง สามร้อย คนมาเข้าค่ายอยู่ด้วยกันเพื่อเป็นหากองหน้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะนำพาทีมไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเด็กทุกคนจึงต้องฝึกฝนเอาชนะและชิงดีชิงเด่นเพื่อให้ตัวเองได้เป็นตัวจริงเพียงหนึ่งเดียวในสนามสำหรับเรื่องนี้อาจจะแตกต่างจากมังงะกีฬาเน้นมิตรภาพไปค่อนข้างมาก เพราะทุกคนต่างแย่งชิงกันเพื่อเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าใครอยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของการ์ตูนกีฬาเราขอแนะนำเลยค่ะ ฮิมุโระชายหนุ่มพนักงานบริษัทผู้สืบทอดสายเลือดของสาวหิมะ ซึ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวมักจะขึ้นอยู่กับสภาพอารมณ์ของเขาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นโดมน้ำแข็งที่เกิดขึ้นเพราะความหดหู่ หรือจะเป็นพายุหิมะที่เกิดจากความเขินอาย เขาจึงพยายามรักษาสภาพจิตใจให้สงบนิ่งอยู่เสมอ จนกระทั่งเขาได้รู้จักกับคุณฟูยุสึกิ พนักงานสาวสวยในบริษัทที่มีนิสัยอ่อนโยนตัดกับภาพลักษณ์คูคูเธอทำให้หัวใจอันนิ่งเฉยของเขาต้องสั่นไหว พาให้เหล่าตุ๊กตาหิมะบังเกิดขึ้นรอบตัวเพราะความดีใจ และในตอนที่รู้ตัวอีกครั้งฮิมุโระก็พบว่าเขาชอบเธอเข้าให้เสียแล้ว มังงะเรื่องนี้มาในทีมกีฬาไพ่คารุตะที่เป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของญี่ปุ่น โดยจะกล่าวถึงอายาเซจิฮายะเด็กสาววัยประถมที่มีโอกาสได้ไปบ้านของวาตายะ อาราตะและเห็นเขาเล่นไพ่คารุตะได้ดีมากจนทำให้เธอหลงไหลไพ่คารุตะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อพวกเขาสนิทสนมกันมากขึ้นจนทำให้มาชิมะ ไทจิที่แอบชอบจิฮายะไม่พอใจเลยไปท้าอาราตะแข่งไพ่คารุตะกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งสามคนฟอร์มทีมในชื่อจิฮายะฟุรุและลงแข่งขันในระดับประถมศึกษา จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปจนถึงวัยมัธยมปลายพวกเขาที่ต่างแยกย้ายก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง มังงะสุดโรแมนติกชวนเขินที่ถือว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ โดยเป็นเรื่องราวของทาเทอิชิมาสึกุชายหนุ่มพนักงานบริษัทที่ทำงานอยู่ฝ่ายบัญชีที่ตกลงคบกับมิตสึยะยูอิของฝ่ายวางแผนแต่กลับต้องปิดบังเรื่องราวทั้งหมดเป็นความลับไม่ให้คนในบริษัทรู้ โดยยูอิจะทำเป็นไม่ชอบมาสึกุทั้งยังต้องกลับบ้านไม่พร้อมกัน ไม่ออกไปเดทในวันหยุดแต่ใช้ชีวิตร่วมกันที่บ้านของฝ่ายฝ่ายหนึ่งแทน ท่ามกลางความรักที่พลุ่งพล่านอยู่ในอกแต่ต้องกดเอาไว้ พวกเขาจะปกปิดความลับนี้ไปได้ถึงขั้นไหนต้องติดตามต่อในเรื่องนะคะ เมื่อโลกต้องย้อนกลับไปสู่ยุคหินอีกครั้ง ด้วยปรากฏการณ์ปริศนาที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นหิน อย่างไรก็ตามคนที่กลายเป็นหินนั้นหากไม่ได้หมดสติก็สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แม้จะถูกผนึกไว้ จนกระทั่งไทจูกับเซนคูผู้บ้าวิทยาศาสตร์หลุดออกมาจากหินได้ ซึ่งตอนนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายพันปีแล้ว และเนื่องด้วยวิทยาการทั้งหมดถูกหยุดชะงักทำให้โลกหวนกลับไปสู่ยุคหินนั่นเอง เขากับเพื่อนจึงต้องสร้างอารยธรรมใหม่ โดยเริ่มต้นจากศูนย์นับเป็นเรื่องแนวแอคชั่นผจญภัยและเอาชีวิตรอดที่ทั้งสนุกและแฝงสาระมาให้ด้วยค่ะ ฟูจิโอกะ ฮารุฮิ เป็นเด็กสาวที่เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลายโอรันสุดหรู ด้วยทุนเรียนดี แต่เนื่องจากวันแรกของการเข้าเรียน เธอต้องแต่งตัวเป็นนักเรียนชายด้วยเหตุสุดวิสัย ทั้งยังเผลอไปทำแจกันมูลค่า แปด ล้านเยนในชมรมโฮสต์คลับตกแตก ด้วยความที่แต่งตัวเป็นผู้ชายจึงถูกประธานชมรมดึงตัวมาเข้าชมรมชดใช้หนี้ สำหรับเรื่องนี้ถึงจะเป็นมังงะโรแมนติกคอมเมดี้ที่ค่อนข้างเก่า แต่ก็สนุกจนหลายคนหยิบยกมาพูดถึงกันหลายครั้ง นอกจากนี้ยังถูกนำไปสร้างเป็นอนิเมะให้ได้ดูกันด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด